โอเคครับ วันนี้ก็จะ มาอธิบายว่าเสียง ม่านชัตเตอร์กับเสียงที่เราคุ้นเคยอ่ะจริงๆมันคือคือคนละอย่างกัน
อ่าใช่ใช่
อ่าครับวันนี้ก็รบกวนพี่ยุทธอ่ะอธิบายหน่อย
สสบายมากครับ
ครับผม
คือเนื่องจากมันเลนส์ Hasselblad เนี่ยเป็น leaf shutter พอการเป็น leaf shutter เนี่ยมันมีชัตเตอร์มันอยู่ที่เลนส์ เพราะฉะนั้นเสียงที่เราจะได้ยินเนี่ยมันจึงส่วนใหญ่ มันเป็นเสียงของม่านที่สองที่เขาเรียกว่า auxiliary shutters curtains เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงมันมันจึงไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เราได้ยินน่ะ มันเป็น เสียงม่านบานพับ แทนที่มันจะเป็นเสียง ชัตเตอร์นะ อันนี้คือเสียงชัตเตอร์นะเดี๋ยวลองฟังดูนะ นี่คือเสียงชัตเตอร์ เนี่ยครับคือเสียงชัตเตอร์ เอาใหม่นะเดี๋ยวช้าๆช้าๆ
ขอลองอีกทีหนึ่ง
นี่คือเสียงชัตเตอร์ เนี่ยครับเสียงชัตเตอร์ แต่เสียงที่เราได้ยินอันเนี้ยมันมันคือเสียงม่านที่สองที่เราเรียกว่า auxiliary shutter curtains เนี่ย
อืม
นี่เห็นไหมครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นนี่คือเสียงที่เราคุ้นเคย ไม่ผิดหรอกครับที่เราจำได้ว่าเสียงเนี้ยมีแต่ Hasselblad เท่านั้นที่เป็น นะครับ แต่ว่าแค่เราอยากอธิบายให้เข้าใจว่ามันมันมันแค่คนละเสียง เพราะถ้าเสียงชัตเตอร์ดังขนาดนี้อัตราการสั่นสะเทือนเนี่ยจะสูงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงไม่เหมาะกับการที่จะต้องใช้มือถือ แต่จริงหมายหมายถึงว่ามือถือถ่ายนะ แต่ว่าถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยก็คือมันมันนิ่งมากครับ แต่ว่า shutter speed เนี่ยเราจะได้ยินเมื่อมันมันทำงานใน shutter speed ต่ำแต่ถ้าสูงเราจะไม่ได้ยินเหมือนกัน นี่ครับ
อืม
แต่ถ้ามันสูงขึ้นเนี่ยเราจะแทบไม่ได้ยินเลย เราจะได้ยินแต่เสียงม่านที่สอง
อืม
เห็นไหมครับ
เหมือนว่าเสียงเสียงข้างหลังมันกลบเสียงชัตเตอร์อ่า
อ่าถูกถูกถูก แต่จริงๆแล้วถามว่าเสียง leaf shutter มีไหมมีแต่เบามาก
อืม
อย่างที่บอกไปเบาเบาเบาจริงๆเลย
อืม อันนี้คือรุ่นห้าร้อยซีรีส์
ใช่ใช่
แล้วถ้ารุ่นสองพันล่ะครับ สองพันหรือสองร้อย
ใช่สองพันสองร้อยเหมือนกันนะครับ อันนี้อันนี้คือเสียงชัตเตอร์จริงๆเลย
อืม
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ อันนี้คือเสียงชัตเตอร์จริงๆ เราไม่ได้ใช้ชัตเตอร์ที่ตัวเลนส์แล้วนะครับ เราใช้ตัวชัตเตอร์ที่ตัวกล้อง ลองดูที่หนึ่งส่วนสี่สมมุตินะครับ นี่คือเสียงชัตเตอร์จริงๆลองดูนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองอีกทีหนึ่ง
นี่คือเสียงชัตเตอร์ เดี๋ยวเราดูดูเสียงจากม่านของมันก็ได้ครับ ม่านมันจะไม่เหมือนกับม่านของ ห้าร้อยซีรีส์ ม่านจะเป็นแบบเป็นม่านชัตเตอร์จริงๆนะครับ ทำจากไหมญี่ปุ่นนะครับ ที่มีความสำคัญและก็ยาวนานมาเป็นพันปีเลย ชื่อฮาบูตะเอะ
อืม
ฮาบูตะเอะ Japanese silk นี่คือที่เราเห็น นี่คือเสียงม่านชัตเตอร์
ไอ้นี้ก็คือม่านชัตเตอร์
ใช่ม่านเลยฮะที่อ่ะ
อ่า เพราะเพราะว่าสองร้อยสองพันม่านมันจะอยู่ที่ตรงนี้แล้วใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่ม่านม่านอยู่ตัวตัวที่ body
อ่าแต่ถ้าอย่างห้าร้อยอย่างห้าร้อยซีรีส์ม่านม่านม่านจะอยู่ที่เลนอยู่
ก็จะอยู่ที่เลนส์ ใช่ใช่
อ่าซึ่งไอ้ไอ้ข้างหลังมันก็จะเป็น
แค่บานพับที่สอง
แค่บานพับอย่างเดียว
เพื่อทำงานสัมพันธ์กันตอนที่เราถอดเปลี่ยนเลนส์ใส่เลนส์เงี้ยแสงมันจะได้ไม่ลอดเข้าไปยังฟิล์ม
อืม
นะครับ อันนี้คือคือการออกแบบของเขา
อืม ได้
เนี่ยถ้า shutter speed ที่สูงขึ้นนะครับลองดู มันก็จะเปิดปิดเร็วขึ้น เห็นไหมฮะ
อ่ะขอลองอีกทีหนึ่ง
ฮะ แต่นี่คือเสียง
อืม
focal plane F ก็มาจาก focal plane นี่แหละครับ
อืม
เลนส์ F หรือเลนส์ เอฟ อี นั่นหมายความว่าเป็นเลนส์ที่ใช้กับกล้อง focal plane shutter เท่านั้น แต่เลนส์ที่เป็นของ leaf shutter อย่างเงี้ยเป็นของ leaf shutter หรือเป็นของ V series เอามาใส่กับ
อืม
สองร้อย หรือ สองพัน ได้
อืม
แต่เลนส์ของ สองร้อย หรือ สองพัน น่ะมาใส่กับ ห้าร้อย series อย่างเงี้ยไม่ได้
อ่า
ต้องเป็นเลนส์เฉพาะของมันอย่างเงี้ยต้องเป็นเลนส์
อืม
F อย่างเงี้ย
อ่า
นี่คือเป็นเลนส์ที่ไม่มีไม่มีชัตเตอร์ที่เลนส์
อืม
มีแต่ f stop กับ f number
อื มอ่า
อย่างเงี้ยเป็นต้น แต่เลนส์ของเลนส์ ซี เอฟ เนี่ยทุกอย่างจะอยู่ที่เลนส์หมด
อืม
ไม่ว่าจะเป็นชัตเตอร์หรือว่าจะเป็น f stop f number เนี่ยนี่คือความต่างนั้นเลนส์ F หรือ เอฟ อี series เฉพาะ สองร้อย กับ สองพัน เท่านั้นแต่ว่าเลนส์ของ
อืม
ห้าร้อย เนี่ยใช้ได้กับทั้ง สองร้อย และ สองพัน
อืมแต่แต่แต่คือต้องเป็นห้าร้อยที่ตัวที่มันมี คำว่า F ใช่ไหมพี่อ่าแต่คือถ้าเป็นรุ่นที่แบบ
ใช่ใช่ใช่
เป็นรุ่นที่
เก่าก่อนเก่ากว่านี้ก็จะเป็น
ที่เก่ากว่านั้นอ่ะ
B ครับ ก็ต้องไปตั้งที่
อ่า
B แทนแทนที่จะไปตั้งที่ F
อ่า หรือหรือถ้าเก่ากว่านั้นถ้าเป็นรุ่นสี่
ก็ตั้งที่ B เหมือนกัน
อ๋อตั้งที่ B เหมือนกัน
ใช่เพราะในท่านเนี่ยมันจะมีปุ่ม F ปุ่มล็อกใช่ไหม
อืม
ไม่ให้มันมันขยับได้เวลาที่เราใช้กับ
อืม
body
อืม
ที่เป็น สองร้อย หรือ สองพัน เนี่ย
อืมแต่แต่คือระหว่างไปตั้งที่
แต่ว่า
B กับตั้งที่ F คือมันก็จะความเสถียรจะต่างกันอ๋อให้ผลเหมือนกัน
ให้ให้ผลเหมือนกันให้ให้ผลให้ผลเหมือนกันครับเพียงแค่เลนส์รุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ต่างกันเท่านั้นเอง
อ่าโอเค อืม โอเค
โดยหลักการ
ได้ โอเค โอเคเรียบร้อย